สบายดี สบายดีพี่น้อง โอ้ย ไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ไปตลาดมาเด้อ มาเบิ่งว่าอีแม่สิได้หยังมากินนี่นะ <laughs> ไปหาซื้อแนวกินไปตลาดแลงเด้อมื้อนี้ ได้ผักได้หญ้านี่แหละ มาลวก ผักบ้วง มักหลายผักบ้วงกินแล้วก็นอนหลับสบาย นี่ สามมัดอันนี้ 20 บาท 10,000 กีบ ผักตะกี้เนี่ย ส่ำนี่เนี่ย 5,000 กีบ 10 บาท ส่ำนี่นะ เดี๋ยวนี้ 10,000 เลย 20 บาทเลย ผักบ้วงเด้อพี่น้อง ผักมันเกิดตามป่าตามฮั้วตามนั่นแหละ แล้วก็ได้ส้มผักส้มตีน ก็นี่ก็ถุงละ 20 บาท 10,000 กีบ ตะกี้ 5,000 กีบ เดี๋ยวนี้ขึ้น 10,000 กีบแล้วนี่ ผักกาดตีนหมี ส้มตีน อาหารกินแม่หมอนก็แบบนี้แหละ แล้วก็ได้ลูกชิ้น 30,000 กีบ 60 บาท ถุงละ 60 บาท จะมาใส่วุ้นเส้นกิน ได้ซื้อวุ้นเส้น วุ้นเส้นถุงหนึ่ง 12,000 กีบ ได้อยู่ เอาไร 20 บาทซะปะ มันยากสองอันนะฮะ บ่ไรซะ 2,000 นะ ไร 20 บาทซะ ถุงละ 20 บาทซะ ปลาดุก ซื้อปลาดุก แล้วกินวุ้นเส้น แล้วก็ได้หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มแล้วก็ 15,000 กีบ 25 บาท นี่ต้มหน่อไม้บง หน่อขาว มาเฮ็ดแจ่วกะปิกิน สิป่นปลาดุก กินกับป่นปลาดุก ซื้อปลาดุกเด้อเด้นี่ นี่ได้ปลาดุกนี่บ่ฮอดโลดอก จักโตบ่ สามสี่ห้าโตนี่แหละ โลหนึ่ง 50,000 กีบ ถ้าเป็นโล แต่แม่หมอนบ่ฮอดโล อยู่นี่มีอัน 35,000 กีบ ก็ 65 บาทเนาะ ประมาณห้าโตอยู่ในนี้ มาขังก็ได้กินหลายมื้ออยู่ ป่นเทื่อละสองโต ปานใดป่นใส่ต้ม ป่นใส่หน่อไม้ส้มเนาะ ปลาดุก 65 บาท 65 บาท นี่ก็ได้อันนี้ ซื้อเอาแบบนี้โลดสำบาย มันมีหัวข่า ใบมะกรูด ผักนางตู่ หัวสิงไค 5,000 กีบ 10 บาท บ่ได้เก็บมาอยู่เฮือน กับเมือเฮือนลืมเก็บใบมะกรูดมา ขี้คร้านขุด มีอยู่ข่าก็ขี้คร้านขุด มันมักง่ายเนาะ ซื้อเอาซะ 5,000 กีบหนึ่งหั้นนะ มันมีครบสุด สำบาย หัวสิงไคก็มีอยู่ในกอนะ ขี้คร้านจะถือมีดไปตัด ความขี้คร้านว่าซั่นซะ ความมักง่ายเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด คนเฮา คันเปิดเห็นในตู้เย็นโลดนะ ไคแน่ เปิดตู้เย็นพอบ่มี ถือมีดไปตัด ผู้ให้ปาดผู้เดียว อยู่เฮือนคือกัน ถ้าเบิ่นให้ได้ให้แม่ซื้อนะ ของอยู่ในเฮือนมีก็ยังซื้อแล้วอะ ถืกก็อย่าซื้อ แล้วเว้านะ แล้วให้อยู่ได้ ถ้าเบิ่นให้แม่ซื้อนะ หัวสิงไคกูสิตัดเข้าตู้ไว้ให้เจ้าเด้อบาดนี้ แล้วว่าหัวข่ากูสิขุดเข้าตู้ไว้ให้เจ้าเด้อ แล้วว่า <laughs> อยู่เฮือนแล้วให้ ค้านอะไรก็ค้าน <laughs> อันนี้ก็ 10,000 กีบ 20 บาท มัดละ 10 บาท
ไปนะ
หอมก็แพงแล้ว
ขุดต่อได้นี่
ไปขุดจิหล่อต่ออีกบ่ฮะ
เออ
มีขุย
ขุดไปขุดมาเมื่อยมันอยากเอา
เห็นอยู่บ่ขุยได้หลายเติบบ่
หลายเติบ
เออ
อีสังมนๆ น่ะ ลำไย
ลำไย กินได้ไหม ยุบกินได้ไหม เอาละไหม
แบ่งกินด้วย ขอกิน
ยุบเอาละไหม โลหนึ่ง 30,000
ถืกเนาะ ยามมันได้ยามเนาะ
เออ คันเป็นนั่น เขาเจ้ามัดเป็นจุกหั่น 35 แล้วเอาหมากตัวมันหล่น หมากตัวมันหล่นเนี่ย 35,000
พอแล้ว
แล้วก็ได้อันหมากแข้งเด้อพี่น้อง
ไปขุดต่อพี่น้องเอ้ย
หมากแข้ง
ปะอดไว้นะ
จะมาต้มมานึ่งกินนั่นแหละ ลวกนึ่ง ต้มกินกับป่นปลา ป่นปลาก็ต้องมีผักมีหญ้าเนาะพี่น้อง หมากแข้งก็ 10,000 ได้นี่ 20 บาทได้นี่ บ่ได้ถืกเด้อ 20 บาท อันยังว่านี่ โอ้ ปลา ก็ได้ปลานิลผู้ดีปิ้ง สามโต 30,000 กีบ ถืกโตละ 20 บาท ถืกโตละ 20 บาท โตละ 10,000 กีบ ผู้ดีปิ้ง ปลาเขาขึ้นแต่หนองใหม่ๆ มาไว้ปิ้งกิน อาหารแม่มอน อันนี้ก็กระเทียมเจียว หอมเจียว พริกเจียว มาไว้ใส่วุ้นเส้นกินนั่นละ นี่ก็หอมรวม จะมากิน วุ้นเส้นมื้อเช้าถ้าบ่อยากเข้าก็เฮ็ดวุ้นเส้นกินตอนเช้าเนาะ เป็นแนวนั้นดอก อันนี้ก็ได้ลำไยนี่เหลือกิโลหนึ่งแล้วนี่ 30,000 กีบ ที่ว่าหมากตัวมันหล่นแล้วนะ คันเพิ่นเป็นจุก เพิ่นมัดเป็นจุกนั่น โล 35 นะ เดี๋ยวมันบ่เอานะ มันมาติดน้ำหนัก มันก็หนักกลางมันนำ มันก็บ่ได้หลาย เอาไปนี่คะแนนได้หลายนี่ 30,000 แล้วก็มาได้เนื้อควายเด้อพี่น้อง ซื้อเนื้อควายนี่ก็ 150,000 รวมกับเครื่องใน ตับ
เอานี่ไปหาเห็ดเนาะ
มาเฮ็ดลาบ นี่ เนื้อ ก็ให้เห็ดต้ม เห็ดเต็ม มีต้ม มีหยัง มีเพี้ย มีเครื่องใน เอาแนวขูดสำบายนี่ แม่มอนเอาแบบนี้ มันขูดง่าย ให้จุบน้ำร้อนเขาก็ขูดออก สบาย มันขาว บ่มักได้อันดำๆ เป็นขนๆ แม่มอนบ่มัก ขูดยาก อันนี้ก็ 3,000 ดีบ รูดออกสบาย เวลาเขาต้มน้ำร้อนจุบลงก็ลูบๆ ออก ขาวก็จั๊วะ นี่มันกินแบบนั้น ได้ขี้เพี้ย ได้ขี้เพี้ย ได้บี ได้อิหยังเพิ่นให้ แถมบีพร้อม บี ได้บี ได้เพี้ย 150,000 150,000 กีบ 150,000 กีบก็อะไร 200 ซะเงินลงเลยเดี๋ยวนี้ เงินลงเลย ขี่รถไปบ่บาดนี้
เออ
เงินลงเลยเด้ เงิน 600 630 เลย คันสิ 200 ก็บ่ฮอดซ้ำ
600,000 บ่
อันนางอ้นแตกมื้อเช้านี่ 630,000 กีบ แม่แตกเมื่อวานนี่ 610,000 กีบ มื้อนี้มันขึ้น 20,000 กีบมื้อนี้นะ เงินก็ขึ้นขึ้นลงลง โอ้ย อาจจะบ่เอาลงบ่ได้ดอกเรื่องเงินเนี่ย มันเศรษฐกิจเนาะพี่น้อง มันก็ยากกันอยู่เด้อ เห็นเบิ่งข่าวมันนี่ก็ โอ้ย ยาก หมดเท่านี้ แม่มอนไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ได้ส่ำนี้ ให้ลูกให้หลานเบิ่ง แม่ไปตลาดได้หยังมากิน มาเบิ่งคนขี้ไห้พี่น้อง ลูกหลานไผขี้ไห้นี่นะ ตื่นแต่นอนแล้วขี้ไห้ อยากไปนำแม่ อยากไปนำพ่อ พ่อมาเมื่อกี้นี่ ไปขุดจิโร่ พ่อกับแม่ไปขุดจิโร่ พ่อมากินข้าว พ่อไป อยากไปนำ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ จูงแขนยายไปเปิดประตูพุ้นนะ ไปก็บ่เห็นนะ <laughs> มันก็จูงไปแล้วนะ หามก็นะ อาโกย จูงแขนยายไปแล้วบัดนี้ ไปไสลูก ไปทางใดอ่ะ ไปอ่ะ ในไสแม่เจ้าอยู่ไส เอา เอา <laughs> อยากไปนำพ่อ พ่อมากินข้าว กินข้าวแล้วขี่รถออกไป อยากไป พ่อกับแม่ไปขุดจิโหล่กับนางลุง <laughs> เฮ็ดได้บาดนี้อะ <laughs> ไข่ตู้ก็บ่มีดอก เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ฮะ เฮ็ดจังไง เฮ็ดหยังเลย อ่ะ เบิ่งอีแม่ไขตู้ให้เบิ่งเด้อ เด้อ อีแม่ไขตู้เด้อ อ้าว อ้าว ในไส อ้าว เอาในไส ไปเบิ่งในไสแม่เจ้า บ่มีเด้อฮะ บ่มีเด้อฮะ โอ้ย ฮะ ไปเด้อได้พี่น้องเอ้ย คุณ ไปเด้อได้ แล่นไปเด้อได้ คุณ ไปหาแม่ ไปหาแม่ หั่น รถเด้อ เฮ้ย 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 ย่านรถเด้อ เฮ้ย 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 เอา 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 คุณ ไปหาแม่เพิ่น เพิ่นแม่น้อย แล้วเพิ่นสิไปไสเดี๋ยว ตามเพิ่นไปพี่น้อง เอา <laughs> มดกัดบ่ มดกัดบ่ เพิ่นว่าแม่เพิ่นมาพี้บ่ เอา เพิ่นว่าแม่เพิ่นไปไส เอา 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 ยายก็แล่นนำ เอา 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 เฮ้ย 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 ในไส ไส เอา บ่ไปเด้อ หุย ย่านเด้อ ย่านเด้อ มันบ่มี ในไส เอา มาเฮือนเฒ่าน้อยก็เอาไป ไป แม่พาไปเฮือนเฒ่าน้อย อ่ะ เอาไปเบิ่ง เอา ไปเบิ่งเฮือนเฒ่าน้อยในไส อ่ะ ไปเบิ่ง หาแม่ แม่เพิ่นไปขุดจิหล่อ อยากไปนำแม่ อ่ะ ไป ไปหาเฒ่าไป ไป ไปหาเฒ่าไป อ่ะ ไป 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 ไปเบิ่งเอา แม่จะมีบ่ เอา ไปเบิ่งเอา ไปเบิ่งว่ามีแม่จะบ่อยู่ไหนนี่ เข้าไป เข้าไปพี้ เข้าไปพี้ เอ้ย เข้าไป อ่าน ไสแม่เจ้าบ่มีนี่ ฮะ บ่มี แม่เจ้าบ่มีฮะ แม่เจ้าบ่มีฮะ เห็นบ่ เอ้ย มีแต่แม่เฒ่าแล้วอยู่นี่นะ เฮ็ดพี่ช่างอะนะฮะ
โอ้ย เฮ็ด
ผู้ตินเฮ็ด ไผไปหา
ฮะ ซื้อน้ำบักพร
เออ พรมันไปหาเห็ด
ไปหาเห็ดได้แล้วก็ซื้อไปให้นางแตงแน่เพิ่นอยาก
มีแต่เห็ดปวกอันนี้ได้เดียวนี่นะ
เออ เห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจิก เห็ดปวกเขาดอ
เออ
เอาพี่น้อง อันนี้ก็นำลูกนำหลานนะฮะ แม่เพิ่น สาเมฆ แม่หมอลาเด้อพี่น้องเด้อ มาจบนำแม่เฒ่านี่แหละ จบคลิปนำแม่เฒ่า โอเค <laughs> บาย